โอเคครับผมสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับนุกพิเศษใส่ไข่นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัดสมุทรสาครครับ บ้านแพ้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองท่าแรงนะครับ จะมาตามหาชะโดตัวแรกนะ เดี๋ยวก็วนๆอยู่แถวนี้นะครับ วันนี้ ดูซิว่าจะได้ชะโดตัวแรกไหมวันนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ครับในวันนี้นะครับ ก็คัน ทาทูร่านะ เป็นเซ็ตทาทูร่านะครับ เราก็เป็นทาทูรา ซื้อมา ตกปลาชะโดนี่แหละครับ แต่ว่า ยังไม่เคยได้ชะโดเลยนะ ผมไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วนะครับ จากที่มาแล้วก็แห้วไปรู้สึกว่าผักมันจะออกไปเยอะกว่าปกติด้วยนะ ทำให้เราตียากขึ้นนะฮะ ลองเป็นปลายางนะครับ อื้อหือเบรกนี่ ตึงๆเลย เซ็ตหน่วง เซ็ตเบรกเรียบร้อย ผมมาที่นี่สองครั้งแล้วครับ แต่ไม่ได้ตัวไปนะ แห้วนะแห้วแห้วแห้ว เดี๋ยวจะหวดข้างนอก โอ้โหไอ้ปลานี่เยอะจังเลย คางดำนะฮะ ย้ายคลองนะ คลองนี้ก็สวยนะครับ มีแต่สุมนะฮะ นี่คลองอะไรผมไม่แน่ใจนะ นะปรับงงก่อน เหยื่อจะพังอีกแล้ว ตุบไหม
ผมกลับมาตีอะปอมเลยพี่ไปตกไอ้หวายพักใหญ่
อ๋อ
อยากลอง
พี่ไม่เคยได้แต่เคยโดนกัดแต่เคยแต่ว่าไม่เคยได้สักตัวเลย ยังไม่เคยได้สักตัวเลย ไม่แอะอะเลย
เหงา
<laughs> ตีน้ำเปล่าเลย
ใจหาย
กัดโดนปะ
โดนไหม ผมวัดไม่โดนตัวเบ็ดอะพี่น่าจะคายก่อน
อ๋อมันสถานอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่ มันมันมันไม่ได้ตึงมือพี่เหมือนกัดไม่โดนแล้วผมวัด
อ๋อแต่มันกัดโดนแต่มั้งแต่ไม่เต็มใช่ไหม
น่าจะใช่พี่
เหยื่อขาดว่าไม่ขาด
ไม่ขาดพี่ไม่มีรอยฟันเลยอะ
อ๋อ <laughs>
ตัวแม่งดำปี๋ขึ้นมาเมื่อกี้
เออ หน้าตัวใหญ่น่ะ
สะดุ้งเลย เรากลับบ้านแล้ว
ฮะ
ปากกัดคันหักเลย
ปลากัดเหรอ
กัด ผมยื้อกับมันอยู่ไอ้ที่มั่งลูก เนี่ยดูดิต้องไปเปิดด้วยง้างเลยเห็นปะ
เฮ้ย
ดูไซส์ดิ
ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ว่าผมประหยัดยังไม่ทันกอเลยตุ๊บเข้าไปตับผมก็งงว่าไอ้เหี้ยกัดเหรอผมแก้ฟูอยู่
เฮ้ย
แล้วผมลองวัด
เฮ้ย ง้างขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะนั่นเลยพี่ดูที่น้ำกระจายอยู่เลย
โอ้โห ไม่ไม่ได้ยินเลยน่ะมันดูดไปเหรอ
มันมันก็กัดแหละพี่แต่มันกัดไม่ดังหรอก
โอ้โห
แม่งดูดเข้าไปตุ๊บ
ง้างขนาดนั้นเลยเหรอเบ็ดอ่ะ
ก็เนี่ย
คันหักด้วย ซุ้มไหนซุ้มนั่นเหรอ
นี่นี่พี่มายืนตรงนี้ นี่นี่ยืนตรงนี้แล้วพี่ยัดตรงหน้า
โอ้โหเนี่ย น้องเขาโดนกัดครับเบ็ดดูเบ็ดดิโอ้โห ร้อย
ตรงนี้
ผลมันจะกัดอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้พี่ต้องลอง
โอ้โห
ผมเห็นตัวแล้ว แต่ว่ามันดิ้นอยู่ข้างในอ่ะ มันไม่ออกมา
ไปไหนอ่ะ โอ้โหเบ็ด
เสียดายที่ผ่านเลยวะ
เอา เบ็ดเปิด
ไปกัดตรงนี้อ่ะพี่
ซุ้มไหน
ตรงนั้นอ่ะตรงที่พี่ยัดอยู่แหละ
ว่า
น่ะรูนั้นอ่ะมันจะมีรูตรงกลางอ่ะพี่มันจะ
ของจริง หมาจังวันนี้โดนไปสองทีแล้วนะ
กลับไปเปลี่ยนคันทันมั้งวะ
นอนไม่หลับเลยนี้
เราไม่หลับเลย ลุงนี้เอาไอ้ชุดใหม่ว่ะ
ปัญหาคือไม่รู้ว่าจะมันจะกัดอีกหรือเปล่าเนี่ยเด็
ผมแม่งดูดดังตุ๊บ ผมงงเลย
ไปแล้วมั้ง
ผมก็ว่าไงมันโดนเบ็ดนะพี่โดนเบ็ดเลย
ชนเบ็ดเลย
ใช่เพราะผมเยอะมันอยู่
ยืนคันหักเบรกไม่ได้เปิดเหรอ
เปิด
เหรอ
เหมือนมันติดกิ่งไม้ไม่ออกด้วยพี่ แล้วตอนแรกผมวัดไปทีนึงแล้วแล้ว ผมจะซ้ำทีที่สอง แล้วมันดิ้นไง เรียบร้อยเลยผมเข้าสุดซุ้มเลยพี่
อืม
อยู่ข้างในอ่ะ คาใจ
นี่ก็สุดแล้วนะ
ผมเข้าไปลึกอยู่อ่ะพี่เพราะความดิ้นอยู่ข้างใน
อ๋อ โห
แต่ประมาณนั้นผมเข้าไปยังไม่ทันกอเลยแก้ฟู่อยู่
จุบเลยอะ
มันตึ๊บแล้วผมก็ไม่ไม่ได้คิดว่าผมว่ามันจะกัด
อ๋อตีแล้วมันตีแล้วมันฟู่อย่างเงี้ย
แล้วผม ใช่พี่แล้ว ผมยังไม่ได้กอด้วยไง แล้วมันก็ ผมอะเช็คสายหมดส่งปลาช่อน ว่ามันตึงๆแล้วผมก็คิดว่าอาจจะติดแล้วในนะผมก็เลยวัด
เป็นไง
แม่งดิ้นตึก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 
โป๊ะเลยอ่ะคัน
ผมก็เลยซ้ำอีกที ซ้ำทีที่สองอะโป๊ะพี่
โอ้ น่าเอ้ยปลาช่อนด้วยนะ แนวน้ำตื้นนะครับตรงนู้นน่ะ ข้างหน้านู่นนะครับเหมือนจะมีปลาช่อนนะลองโซโล่ดู อื้อหือ ลมพัดนี่สิครับ ถ้าลมนิ่งๆก็พอจะ ตีถึงอยู่นะ เออนั่นแหละ โอ้โหไม่กัด เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยเรียบร้อยมา มาครับ นี่ไงปลาช่อน บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นนะครับ อีชั่ว ไงไง บอกแล้วตอนแรกผมเห็นมัน ไล่กัดลูกปลาอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่เต็มปาก เห็นมันไล่กัดลูกปลาอยู่แนวน้ำตื้นนะมันตามออกมาจากข้างในเลยนะ นี่ตัวนี้ก็ประมาณ สี่ขีดได้ครับมีปิงด้วยเหรอเนี่ยเรา เรียบร้อย ปลาช่อน แต้มแรกนะครับ น้ำลงแล้วน่าจะต้องหาปลาช่อนแล้วครับชะโดเงียบแล้วนะครับ ไปตัวนี้ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมีอีกป่ะครับ นะตื้นเลยนะน้ำตรงนั้นนะ หืมมีอีกอะ กัดไม่โดนนะครับ มีอีกแต่มันกัดไม่โดนนะมันกัดไปอะ เอาละ เหลี่ยมปลาช่อนนะ นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยมาอีกหนึ่ง นี่ครับปลาช่อน ลอยมาเลยแต้มสอง จุดเดียวครับจุดเดิมด้วย นี่ เล็กลงหน่อยนะครับตัวนี้ เต็มปากดูดจ๊วบ นี่ครับ มาอีกหนึ่ง ปลาช่อนนะครับน้ำลงๆนี่ปลาช่อนเดือดเลยนะครับ พวกริมตลิ่งแต่ผมตีตรงนู้นนะยังมีอยู่ยังมีว่ายอยู่นะ ไปตัวนี้ไป เรียบร้อย ปลาไม่ติดจิตจังเลยแบบนี้ โอเค ดึงไม่ยอมขาดนะครับจะดึงให้ขาดไม่ขาด โอเค โอ้โห อยู่ตรงนู้นผมไม่ถึงนะ เอื้อมไม่ถึง ปลาสามสี่โล อันนี้น่าจะเป็นสิบนะฮะ อื้อหือ มีขา ติดแบบโคตรแน่นอะ เงี้ยงอะจมเลยอะ นี่เขาเรียกลูกอะไรเนี่ย โคตรหนักอะครับ ประมาณหกเจ็ดโลได้นะเนี่ย อุ้ย หูย กัดไม่โดน ปลาอะไรวะ ชะโดเหรอ ตัวมันเลอะเลย แต่ไม่โดนนะครับ เรียบร้อยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ข้ามผักมาเลย ปลาช่อนนะครับว่าแล้วครับแนวน้ำน้อยอย่างนี้มันต้องมีแต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะ อุ้ยจ้า นี่ไงปลาช่อนนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ปลาช่อน มาอีกหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้ครับเมื่อกี้มันชะโดนะ ชัวร์เลยเมื่อกี้ หรือไม่ก็ปลาช่อนตัวใหญ่ครับมันกัดตูมเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันปลาช่อน เฮ้ยปล่อยตรงไหนนะ นี่แล้วกัน มาฝนหยุดตกแล้วนะ ผมก็เลยย้ายคลองมา น่ามีปลาช่อนนะ น้ำน้อยๆอย่างนี้นะครับ อื้อหือ อื้อหือนี่ไงใหญ่ โอ้ยใหญ่ด้วย อือโอ้วัดไม่ วัดไม่เต็มนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะกัดอีกป่ะนะ แม่เสียดาย ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ย นี่ไงมาแล้วลงแล้วกัดเลยไปปลาช่อน นี่ครับอยู่ตรงล้อรถเนี่ย นี่ไง ไซส์นี้ครับใหญ่นะครับ นี่ครับลงไปจุ๊บเลยนะ ปลาช่อน มาอีกหนึ่งไซส์นี้ใหญ่นะ โอ้ ค่อนข้างที่จะใหญ่ เมคาไม่อยู่ครับโซนิกแทนฮะ เฮ้ย ไอเวนเอ้ย โอ้โห แม่งหายไปขา ถูก โอ้โหนี่ครับ gripper ปลามันดิ้น gripper ร่วงนะครับ ลงมาผมนึกว่าน้ำตื้นโอ้โหแม่งหายไปทั้งขา เรียบร้อย ขึ้นไปก่อนเลยเองอ่ะ ตอนนี้ครับค้นอ่ะค้นอ่ะ คนขึ้นไงล่ะเนี่ย เดี๋ยว คนต้องเหยียบผัก <laughs> โอ้โหก็เห็นอยู่ว่าตื้นๆ ตื้นๆก็เห็นอยู่ โอ้ อะไรครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมยืนได้แล้ว อืม เดี๋ยว แข่งหายไปทั้งขา เดี๋ยวผมต้องทำที่เหยียบกันนะ ลงมาเอา gripper ครับปลาดิ้นปลาหล่น เนี่ย แล้วเราก็จะเหยียบตรงนี้นะ ได้ยัง โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่า อื้อหือ บอกเลยว่าเละ เพราะเองตัวเดียว โอ้โห มือถือเป็นไง ยังใช้ได้มือถือ เรียบร้อยครับ เนี่ยมันตื้นๆอยู่นะครับมองเห็นดินเนี่ย เห็น gripper กับปลาอยู่ตรงนี้ครับ ผมลงไปแอ่งหายไปทั้งขา โอเค หลังจากที่ฮะเราหายไปทั้งขาครับ ยังไม่เลิกตกปลาต่อ อือหือน่ามีปลาช่อนนะ แบบเนินดินอย่างเงี้ยครับ ติดติดอะไรอ่ะ เฮ้ยปลาขยับไม่ใช่ ลูกปลา โอเคครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะ พระอาทิตย์ร่วงนะฝากกดถูกใจ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม